สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมแล้วก็ในวันนี้นะครับผมเรานะครับก็กลับมาอยู่กันในเกมนะผมนะที่มีชื่อว่า Roblox กันนั่นเองนะผมใน map นะผมนะที่มีชื่อว่า Prison Tycoon กันนั่นเองนะโอ้โหซึ่งก็ <laughs> ใช่ฮะผมนะครับถ่ายคลิปไปแล้วนะแต่ว่าผมนะครับถ่ายคลิปไปแล้วนะครับแต่ว่าไอคลิปนั้นเว้ยมันมีปัญหานะครับนั่นมันก็คือเสียงในคลิปนะครับแม่งหายอะคือแบบโอ้โหภาพมาทุกอย่างมาแต่ว่าเสียงแม่งคือเงียบกี่แบบ เงียบอะนะซึ่งก็มาผมมาใน map นี้นะครับ Prison Tycoon นะซึ่งผมก็ได้เล่นไปแล้วนะครับซึ่งก็อันนี้เป็นการถ่ายใหม่ครั้งที่2นะครับผมนะซึ่งก็คลิปนี้มันก็จะสั้นหน่อยนะครับนะซึ่งแบบนั่นแหละนะผมนะซึ่งก็มาผมนะซึ่งก็อันนี้นะครับวิธีการเล่นนะครับมันง่ายมากเลยผมนะอันนี้ก็คือ map Prison Tycoon นะผมนะมันคือ map แนว tycoon นะครับซึ่งก็วิธีหาเงินนะครับคือแบบ ผมนะครับจะสอนแบบว่ารวดเร็วกันเนาะซึ่งก็วิธีหาเงินนะครับนี่นะครับเห็นป่ะให้กดตรงนี้ผมนะนี่นะผมนะมันคือแบบแนวคลิกคลิกเนาะคนดูนะเห็นป่ะนี่นะครับซึ่งก็อันนี้ก็คือวิธีหาเงินเนาะซึ่งก็ตรงนี้ผมนะเป็นการอัปเกรดนะครับดูเรานะผมสามารถอัปเกรดอันนู้นอัปเกรดอันนี้ได้นะครับดูนี่นะผมนะอัปเกรดนู้นได้นะดูดิเห็นปะเห็นไหมนี่นะผมก็สามารถอัปเกรดได้นะฮะซึ่งก็อันนี้ผมก็เป็นคนคุกของเราเนาะนี่คนดูเห็นปะนี่ผมนะซึ่งก็ในอันนี้นะครับเปิดไอ้เหี้ยโอเคนะผมนะซึ่งก็อันนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่า มันคือที่นอน ของนักโทษนะผมนะ ซึ่งก็เปิดประตูออกมานะครับอันนี้นะผมนะ storage อะไรเนี่ยมันคือ storage room เนี่ยอันนี้เป็นห้องเก็บของนะครับซึ่งก็มานะผมซึ่งก็อันนี้นะครับอันนี้นะฮะอันนี้ก็เป็น main hallway นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นmain hallway นะครับแล้วก็นี้ผมนะมี มันคือมีสนามบาสเกตบอลกันด้วยนะผมแล้วก็นี่ผมนะเป็นที่เล่น weight นะดูโอ้โหเป็นไงแล้วผมนะโอ้คือแบบแม่งคือรีวิวแบบโอ้โหโคตรไวเนาะซึ่งก็นี่แหละผมนะซึ่งก็อันนี้ก็เป็นทั้งหมดในคลิปนี้เนาะเฮ้ยไม่ใช่ดิซึ่งก็อันนี้ก็เป็นทั้งหมดที่ผมได้เล่นไปนะครับผมนะซึ่งก็นี่แหละนะ <laughs> เยอะชีวิตนะซึ่งก็อันนี้ผมนะซึ่งก็เราก็จะมาเริ่มเล่นกันเลยนะซึ่งก็อันนี้เป็นมันคือดัมเบลนะ weight นะผมนะนี่นะผมนะ
A few moments later.
ซึ่งก็อันนี้นะครับคืออะไรเนี่ย Buy weight โอ้โหเฮียมึงคือจะหากล้ามขึ้นเลยเหรอเพื่อน โอ้โหดูโอ้โหเฮียอีกแล้ว เฮ้ย มึงเป็นที่อะไรกับตามเปียวเนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งอย่างเยอะอ่ะเออ อันนี้เป็นกำแพงนะ โอ้โห เอาเหี้ยปิดเอาสัตว์โอเค อันนี้เป็นบล็อก A ผมแล้วก็บล็อก B นะฮะซึ่งก็ขอซื้อนี้ก่อนนะผมนะ อันนี้ก็เป็น weight นะโอ้โห ไอ้ยี่แบบนะ weight อีกแล้วตอนนี้โอ้โห8,000เงินกูไม่พอนะแล้วซึ่งโอ้โหเหี้ย อะไรเนี่ยเฮ้ยมึงจะโอ้โหเหี้ยดัมเบลไม่ใช่ดิมันคือ บาร์เบลนะครับไม่คือโคตรเยอะนะคนดูโอ้โหนะฮะโอเคนะครับ อันนี้ผมลืมนะครับโทษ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 ครับ เห็นข้างบนไหมครับ เห็นไหมมันคือ Staff Prisoner Guard อะไรเนี่ยนะผมนะซึ่งก็ I guard นี้นะครับ เรานะผมก็สามารถจ้างได้ด้วยนะคนดู ซึ่งก็อันนี้ผมนะ กดไปที่นี่ผมนะ อันที่สามนี้ผมนะการ์ดเห็นว่านี่ผมนะการ์ดนะผมแล้วก็นี้ครับเป็น staff เนาะ อันนี้ก็คือเชฟ อันนี้ก็เป็นหมอผมนะ ด็อกเตอร์เนาะ อันนี้ก็เป็นอะไรเนี่ยซัพพลายเออร์ผมนะ ซึ่งก็อันนี้เป็น prisoner นะครับ มันก็คือนักโทษเนาะ ซึ่งก็อันนี้ผมนะ ซึ่งก็ถ้าเราผมนะอยากได้นักโทษใหม่เนี่ย คือเรานะครับต้องใช้เงิน 2,000 บาทเนาะ ซึ่งก็มา อันนี้ผมก็จะโชว์หน่อยนะผมนะปะไหนนี่นะผมนะเป็นไงครับผมนะ click on card นะครับผมนะคือ มันจะสุ่มเอานะซึ่งก็อันนี้เป็น common นะผมนะโอ้โหซึ่งก็อันนี้พอผมนะ สวัสดีพอนะ โอเคนะผม ซึ่งก็อันนี้มันก็เป็นอันนั้นแล้วนะผมนะมันก็เป็นนักโทษของเรากันแล้วนะก็นี่แหละนะผมนะซึ่งก็นี่ผมนะ block a floor นะผมนะ โอเค คืออะไรอ๋อมันคือทางเนาะโอเค ซื้อไปนะ เหยียดเคแม่งอย่างใหญ่ไอ้เหี้ยโอเค อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้คือเซลล์ผมนะ มันคือคุก ไหนวะ คุกเซลล์ ไอ้เหี้ยเอาเหี้ยเอาเกม bug ฮะ <laughs> แบบนั้นเอาอ๋อนี่ไงเซลล์หนึ่งครับผมนะ มันคือห้องขังเนาะโอเค cell door อันนี้อะไรเนี่ย มันคือที่นอนนะ โอเค มันคือห้องน้ำนะ toilet แล้วก็เตียงนอน อันนี้เป็นบล็อกเชฟนะครับ คืออะไรเนี่ย เออ ไม่รู้นะ เชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ยแป๊บนะ clean เหรอ ไอสัตว์ขี้อ่ะเหี้ยไม่ใช่ดิ <laughs> มันคืออะไรโอเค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 ออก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 ก่อนนะเออ โอเคนะครับผมซึ่งก็เมื่อกี้นะครับเรานะครับไป ทางบล็อก A นะครับ ซึ่งก็ในต่อไปนี้นะครับ เรานะครับก็จะมาบล็อก B กันนะซึ่งก็นี้เป็นsecurity cam เนาะโอเค camera นะผมแป๊บแป๊บ camera ใช่ไหมนี่นะผมนะ ซึ่งก็นี้นะครับดูนี่ อันนี้เป็นกล้องแคมเมรานี่เห็นป่ะเชี่ยโคตรเท่เลยนะ โคตรเท่นะผมนะโคตรเท่เนาะซึ่งก็มานะครับ อันนี้เป็นบล็อก A นะ มาทางนี้นะครับป่ะโอเค อันนี้เป็น cell door ใช่ป่ะ ใช่ดิ เอาเหี้ยเอา ไอ้เหี้ยแม่งมีโคตรน้อยเลยนะผมนะอะไรวะเนี่ยตรงนั้นมันมีอะไร ตรงนั้นมันมีอะไร มันคืออะไรวะเนี่ย อ๋อ sell โอเคโอเคซื้อไปนะฮะ โอเค มึงช้าจังเนี่ยเพื่อนโอ้โหโอเคโอเค cell door toilet แล้วก็ bed นะผมแล้วก็อะไรเนี่ยเฮ้ยโอเคคี ไปนะฮะโอเคแล้วนี่ก็เป็นบล็อกเชฟนะฮะ ก็โอเคนะผมโอเค แป๊บนึงซื้อก่อนโอเคบล็อกเชฟนะผมนะโอเคออกมาข้างนอกนะผมนะซึ่งก็นี่ไงมีอีกแล้วนะผมโอเค
A few moments later.
เสร็จแล้วโอเคใช่ปะโอเคเสร็จแล้วนะแล้วก็อันนี้น่าจะครบ3อัน โอเคนะครับผมอันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วผมนะ cell 1 cell 2 cell 3 cell 4นะฮะโอ้โหซึ่งก็มาซึ่งก็อันนี้มันคือเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยมันคือขึ้นไปข้างบนฮะ เอ้า ไอ้เหี้ยกูซื้อตอนไหนเนี่ยเฮ้ยโอเคนะครับผมนะซึ่งก็เราก็ซื้อแล้วนะฮะแบบงงๆนะฮะ ซึ่งก็อันนี้โอ้โห sell ไอ้เหี้ยแม่งมีโอ้โหเหี้ยแม่งมีข้างซ้ายแม่งมีข้างขวา โอ้โหโอเคนะครับซึ่งก็ ผมก็ขอสุ่มก่อนนะสุ่มอันนี้นะครับ prisoner นะผมนะนักโทษของเรากันนั่นเองเนาะซึ่งก็กด3ไปเลยนะผมนะ transfer 3เนาะซึ่งน่าจะกดยังไม่ได้นะคุณดูซึ่งก็เอาแค่อันเดียวไปก่อนนะฮะ โอเค จะได้แลไหมแม่ง common อีกแล้วไอ้เหี้ยลูคัสนะฮะโอเค ไปแล้วก็ซื้อไปอีกครับผมนะ 3,000 บาทนะฮะอันนี้ โอ้โห มันจะแพงขึ้นเรื่อยๆนะฮะ common แพทริกนะผมนะโอเค โอเคซึ่งก็ตอนนี้นะครับ นักโทษของเรานะครับคือมันคือมี6คนแล้วนะแม่งห่างเยอะนะครับผม โอเค แป๊บนึงนะอันนี้เป็นอะไรคือ process อะ กด process อ๋อ อัพเซฟไปโอเคโอเคโอเค โอเค อะไรเนี่ย โอ้โหเหี้ย ติด87ปีเหรอข้อหาลักลอบขโมยนะครับผมโอ้โหเหี้ย โคตรโคตรโหดเลยยัดเข้ <laughs> โอเค อันนี้ process ไปนะผมนะ อันนี้เค โอเคแป๊บนะ เอ้ามันเสร็จยังอ่ะ เสร็จยัง อ๋อเสร็จแล้วนะผมโอเค แล้วก็นี่คืออะไรอ่ะ view transfer คืออะไรอ่ะเหี้ยเอาเหี้ยมั่วเลยกูโอเคนะผมนะซึ่งก็นี้แหละครับผมนะอันนี้ก็คือทั้งหมดในคลิปอันนี้นะผมนะโอ้โหซึ่งก็เป็นยังไงล่ะครับโอ้โหเป็นไงอันนี้ก็คือเรือนจำของผมนะครับ อ๋อมันคือแบบมันคือแบบมันจะเท่อะไรกันขนาดนั้นนะฮะนะซึ่งก็นี่แหละผมนะซึ่งก็สำหรับใครครับผมนะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยละกันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีผมบ๊ายบายครับผมเนาะจุกกร เอาใหม่จุกกรู มันต้องอย่างนี้สิครับ